อ่าสวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดการ์ตูนรูปช่างนะครับ เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเนาะไม่ใช่ตาช่างนะครับ เป็นช่างก็อันดับแรกนะครับ ให้เราวาดหน้าเป็นตัว U เหมือนเดิม ใส่หูเข้าไปนะครับ ใส่หูเข้าไป แล้วก็ผมนะครับ แล้วก็ตา แล้วก็คิ้ว แล้วก็คิ้ว แล้วก็จมูก แล้วก็ปาก ใส่หนวดให้ด้วยนะครับ <coughs> ต่อมาก็ทรงผมนะครับ คราวนี้ก็เป็นคอเสื้อ แล้วก็เป็นไหล่ลงมา <coughs> คราวนี้ช่างนะครับ ช่างก็จะใส่เป็นชุดเสื้อผ้าที่รัดกุมหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ ไม่ให้เกิดอันตรายในการทำงานนะครับ ก็จะใส่เป็นเขาเรียกว่าชุดหมีเนาะ แล้วก็รองเท้านะครับ มีกระเป๋าข้างหน้าด้วย ไม่ใช่กระเป๋าโดเรมอนนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อแขนยาว แต่ดูแล้วก็คล้ายๆโดเรมอนนะครับเนี่ย เดี๋ยวใส่สัญลักษณ์ด้วยจะได้เป็นมินเนี่ยน นี่ เป็นช่างแล้วก็ต้องถือเครื่องมือนะครับ ถือประแจ นี่นะครับ ก็เป็นรูปช่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใส่ลายเสื้อให้ช่างดีกว่าไหนๆแล้วก็วาดผิดไปแล้วนะครับ ช่างเราก็จะใส่เสื้อข้างในเป็นเสื้อลายสก๊อตนะครับ นี่เห็นไหมวาดผิดก็สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ คอเสื้ออาจจะให้เข้มหน่อยนะครับ เราก็ถมดำลงไปตรงคอเสื้อ ตรงปลายแขนเสื้อนี้ด้วยอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับภาพช่างนะครับ จะเป็นช่างอะไรก็ไม่รู้นะครับ ช่างประปาช่างซ่อมอะไรสักอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ง่ายๆสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ